สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอาละเรามาเรียนรู้เรื่อง Encapsulation Encapsulation มันย่ออมันมาจากคำว่า แคปซูล คำว่าแคปซูลเราก็คงคุ้นเคยกันดี ถ้าจำอะไรไม่ได้ก็คิดถึงยา ที่เรากิน ยาที่เป็นแคปซูล ที่มันมีอะไรปลอกพลาสติกหุ้มไอ้เจ้าเนื้อยาไว้ข้างใน อันนั้นก็คือแคปซูลนะครับ Encapsule อ่า encapsule ก็คือการหุ้ม นั่นเอง นะ หุ้มไว้ข้างใน นะ en ก็คือแปลว่าข้างในโอเคหุ้มหรือว่าปกหุ้ม ทำให้อยู่ข้างใน Encapsulation ก็คือ ขบวนการหรือแนวความคิด ที่ทำให้ เกิดการ หุ้มบางสิ่งบางอย่างให้มันเข้าไปอยู่ในข้างใน โอเคในเรื่องนี้มันก็คือในเรื่อง Java นั่นเอง ในเรื่อง Java นี่มันก็คือการ หุ้มบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับคลาสเอาละเราจะดูด้วยกัน เหมือนเดิมนะครับก็คือสร้าง Project Package Class Runner หรือ Class Test ขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบ คลาสที่เรากำลังจะสร้างขึ้น หลังจากนั้นเราจะสร้าง คลาส ตัวหนึ่งขึ้นมา ให้ชื่อว่าเป็นคลาสผลิตภัณฑ์ Product ก็แล้วกันนะครับ โอเค นี่คือ class Product ที่เราพิมพ์ไป ตะกี้นี้ โอเค เราจะลองดู มีชื่อ ผลิตภัณฑ์ก็มีชื่อผลิตภัณฑ์แล้วก็ราคา ราคาเนี่ยเป็นเลขจุดทศนิยม ดังนั้นเราก็ใช้ double เพราะว่า โอเค ชื่อว่า price หลังจากนั้นเราอาจจะ กำหนด constructor ก็ได้ อันนี้ก็เป็นการฝึกเขียนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อๆไปก็คงจะ ไม่ได้เขียนอย่างนี้มากนัก เพราะว่า ถ้าเนื้อหามันเยอะขึ้นก็คงจะ ส่วนง่ายๆแบบนี้ก็ต้องเขียนเองนะครับ หรืออาจจะใช้ Eclipse ช่วยในการช่วยเขียนให้ โอเคคำทำอะไรก็มี constructor เราก็จะทำการ Set getter กับ setter ก็คือต้องมีการชื่อใช่ไหมก็คือต้องขอดูได้ชื่อผลิตภัณฑ์ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นอะไรดีหนังสือหนังสืออย่างเงี้ย โอเคเรามาสร้าง getter กับ setter ดีกว่า ถ้าเราอยากขอเราก็จะได้อะไรนะเราจะได้ string get name โอเคอันนี้คือ get นะ ตัว get ของ name โอเคส่วนตัว set ของ name ก็คือ set name ก็ส่งชื่อเข้าไป ครับอันนี้ก็คือสองตัวเนี่ย นะ มันเป็นตัวที่ขอชื่อหรือว่าเป็นตัว getter นั่นเอง getter ก็คือเป็นชื่อที่เราใช้เรียกมันนะนะ จริงๆแล้วมันก็ชื่อตรงนี้แหละนะแต่มันทำบทบาทเป็นตัว getter คือว่าเอาสิ่งนั้นมาให้เรา ตัวนี้ก็คือ method ที่ชื่อว่า setName แต่บทบาทของมันก็คือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นตัว setter เพราะว่ามันสามารถกำหนด ชื่อเนี่ย ให้มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกันเราก็จะทำ getter กับ setter ของ price โอเค get um get อะไร get อะไรนะ price ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ตั้งค่าราคา เข้าไปใส่ตรงนี้ได้โอเค ดังนั้นถ้าอยากตั้งราคาเสียใหม่ก็ ใช้ตัว setter เสียใหม่ซึ่งตัวนี้ชื่อว่า set price แล้วก็ส่ง ราคา ใหม่เข้าไป โอเค เอาละก็เสร็จนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ทดสอบนะครับ ดังนั้นเราจะมา ทดสอบคลาสตัวตะกี้นี้เราเรียก product นะสมมุติว่าเรามี ผลิตภัณฑ์หนึ่งขึ้นมา ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่ออะไรดีนะ สมมุติว่าชื่อว่า สมมุติว่าขายหนังสือ เล่มละ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดห้าสิบห้า สตางค์โอเค โอเคเราก็ทำได้เราเซฟ โอเคเห็นไหมว่าเราทำได้นะครับ เอ๊ะเราขอดูรายละเอียดดีไหม เราขอลองดูรายละเอียดซิ โปรหนึ่งเราจะ get name มันได้ไหม นะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้า product หนึ่งเนี่ยเรามา ขอดูราคามันซิ นะครับ อือฮึ เรา แล้วก็รันดูซิทีนี้ การรันด้วย shortcut มันไม่ค่อยขึ้นมานะครั้งแรก เราจะรันด้วย คำสั่ง ทางเมนู ขึ้นมาไหม หน้าต่างไม่ค่อยขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น เอาหน้าต่างคอนโซล ออกมา หน้าต่างคอนโซลออกมา อันนี้มัน detach ออกมาแล้ว ถ้าอยากให้มันเข้าไปก็ สั่งตรงนี้เข้าไปโอเคมันก็จะ กลับมา ที่นี่ ได้ รันอีกครั้งหนึ่ง อ้าว รันอีกครั้งหนึ่ง เอาละ ก็ออกมาเรียบร้อย ทีนี้เราจะ สร้าง สิ่งที่สองลองดูซิเราเปลี่ยนให้เป็น product สอง เวลาเปลี่ยนอย่าลืมเปลี่ยนให้ครบนะครับ เราจะ บอกว่า pencil ทีนี้จะดินสอบ้าง ลบ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า save แล้วก็รันอีกครั้งหนึ่ง โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละนะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะ ข้อมูลที่ส่งเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ๊ะดินสอมีราคาลบ ห้าสิบห้าบาทจุดเจ็ดห้า สตางค์ เป็นไปได้ยังไง ราคามันเป็นลบไม่ได้ นะ ดังนั้นจะเห็นว่าการกำหนดแบบนี้เนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีนัก นะครับเพราะเปิดโอกาสให้ คนที่อยากจะใส่ข้อมูลผิดเนี่ย มาทำลายหรือว่ามาใส่ข้อมูล เกิดการบรรจุข้อมูลที่ผิดเพี้ยน ซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่เรากลับมาดูคลาสของเรา เมื่อเรากลับมาดูคลาสของเราเราเห็นว่า เห็นไหม เราเรียกใช้ทางนี้ ข้อมูลมันราคาเนี่ย มันเข้ามาทางนี้ มันก็เลยถูกกำหนดแบบนี้ได้ จริงๆแล้วการกำหนดราคาเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้ก็ได้ โอเค ยกตัวอย่างว่า ให้เป็นตรงนี้ก็ได้ สร้าง constructor ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเรียก constructor ตัวเดิม แล้วก็ใส่ไปว่าเป็น unknown name แล้วก็ราคาจุดศูนย์จุดศูนย์บาท เอ่อ อย่างนี้เป็นต้น โอเค เอาถ้าเราไปกลับไปเรียกอีกครั้งหนึ่ง สมมติเราสร้างตัวที่สามขึ้นมา อ๋อ ที่นี้เป็นอะไรบ้าง pencil pen ปากกา อย่างนี้เป็นต้น อ้าว ประกาศซ้ำ ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่สาม product สาม โอเค ดังนั้นเราจะเห็นว่า pen หรือปากกาก็มีราคาลบ ซึ่งไม่ดีแน่ เอาเรามาสร้างด้วยวิธีเดิมทำไมเนาะ ไม่ใช่ครับ อยากทำแบบนี้ โอเค dot name pen uh, price อืม อะไรอีกล่ะ ลบเจ็ด โอเค เอากรณีที่สามเนี่ยเราเรียกใช้ default constructor โอเค เราเรียกใช้ default constructor หลังจากนั้นเรารันอีกครั้งหนึ่ง เราเห็นว่าอย่างนี้ product สามเนี่ย ซึ่งก็คือ pen เนี่ย เห็นไหม มันมีการไปเรียกใช้ attribute โดยตรง แล้วสามารถที่จะเซตค่าได้ โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือไปเซตราคาผ่านทาง constructor ให้กับ attribute ส่วนตรงนี้ก็คือมันเรียกใช้ attribute เห็นไหมครับ pro สาม product สาม dot price อย่างนี้เป็นต้น เราเห็นว่าโอ้ไม่ค่อยดีนักนะเราจึงอยากจะใช้วิธีที่ดีกว่านี้ เอ๊ะ ถ้างั้นเราใช้อีกวิธีนึงดีไหม ด้วยการ set price แบบนี้ ด้วยการ set price แบบนี้ เอ่อ set ขอโทษ set แบบนี้ อ่ะดูต่อ เอาอีกสักตัวหนึ่งดีไหมเอ่อ copy ดูสิ สมมติว่าเราทำด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไป c dot set name เอ๊ะ ทำไมไม่มี set name ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยอ๋อสมมติว่าเป็น ruler ruler สมมติว่าเป็นไม้บรรทัดก็แล้วกัน ruler ไม้บรรทัดเปลี่ยนตัวนี้เป็นสีนะ มันจะได้เชื่อฟัง ทีนี้มันเชื่อฟังแล้ว set uh, price สมมุติว่าเราป้อนราคาเข้าไปลบ ยี่สิบ บาทจุดเจ็ดสิบห้าสิบตังค์โอเค อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วย โอเค ว้าว เซฟแล้วก็รันนะ แล้วก็ยังเห็นว่ามันเอา set price product สี่ ตรวจดูให้ครบนะ product สี่ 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 save แล้วก็ run โอเค เราเห็นว่าไอ้เจ้า ruler เนี่ยก็ล้วนแต่ถูกกำหนดอ่าแหมมันแย่จัง ทุกๆกรณีรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลยนะ โปรแกรมที่เราเขียนมาเนี่ยรู้สึกว่าเรายังไม่ไม่พอใจ โอเค เราเบรกก่อนนะครับ